เราขายเฉพาะรถสวยเท่านั้น ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือตัดต่อ การันตีจากประสบการณ์การทำอู่บอดี้ อู่รีสโตร์ของเราเอง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูรถหรือดูรถไม่เป็น เราคัดสรรมาให้ท่านแล้ว สวยแน่นอนครับ
สวัสดีครับ Chun Select กลับมาอีกคันแล้วนะครับ คันนี้เป็นคันที่สิบนะครับ ก็ เลขสวยนะคันที่สิบ วันนี้ผมบอกเลยว่าใครหา บีเอ่อเบนซ์นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี หรือคนไทยเรียก Baby Benz นะครับ ห้ามพลาดเลยนะคันนี้ผมบอกเลย คัดสรรมาแบบว่าสุดๆ คันนี้ ข้างหลังผมเลยครับ Mercedes Benz หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี เครื่อง สองพัน นะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ เครื่อง สองพัน สเปค ยู เค Sunroof โรงงานภายในผ้า นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าแห้งสุดๆ คันนี้สีเดิมทั้งคันมีเก็บสีชิ้นเดียวนิดเดียวฝากระโปรงหลัง นอกนั้นผมไม่เก็บเลย เพราะว่ามันเดิมสีเดิมโรงงานหมดเลย ไม่มีทำเลยสักชิ้นเดียวนะครับ สีมีรอยมีแตกแต่เดิมโรงงานหมดเลย ใครชอบรถเดิมรถแห้ง คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูตัวบอดี้กัน ก็เป็นบอดี้สี่ประตูนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี เป็น Baby Benz นะครับ ก็เป็นคันที่สร้างชื่อให้กับ เบนซ์ธนบุรีนะ เพราะว่ามันขายดีมากเลยอะนะครับ เป็นเบนซ์ที่ เอ่อจับต้องได้อะสมัยก่อนใครจะขับเบนซ์คันหนึ่งนี่ต้องต้องมีกระตังหน่อยเป็นระดับอาเซียหน่อยนะครับเดี๋ยวขับเบนซ์แต่พอออกรุ่นนี้มาเนี่ย ราคามันใกล้กับรถญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง มันจับต้องได้อะคนก็เลยคิดมากได้ขับเบนซ์ในราคารถญี่ปุ่นนะในสมัยสมัยเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้มันเป็นที่นิยมมากนะครับบอดี้เนี้ยมันก็มีเครื่องทั้งหมดสามตัวนะครับ มี หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม จะเป็นตัวแรกๆ หนึ่งจุดแปด จะเป็นตัวท้ายๆนะครับ แต่ผมว่าตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยมันกำลังดีที่สุดนะครับ คือวิ่งดีกว่า หนึ่งจุดแปด นะครับ ประหยัดน้ำมันกว่า สองจุดสาม นะครับ สองจุดศูนย์ เลยค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ สเปค ยู เค ที่ผมบอกไปแล้วก็คือมีหลังคาซันรูฟ นะครับซันรูฟมาซันรูฟนี่โรงงานนะ ไม่ได้ตัดต่อนะ แล้วก็ภายในเป็นผ้า นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมแม็กด้วยนะครับ ให้ AMG มาแล้วนะครับ มามามาเลยสี่ล้อแม็กแท้นะครับ แล้วก็เดิมๆติดฟิล์มมาอย่างดี สีภายนอกเดิมทั้งคัน นะครับ ก็วนดูกัน คันนี้ก็ รูปทรงเนี่ย หนึ่งสองสี่เนี่ยแทบดูไม่ออกมันคือหนึ่งสองสี่ย่อส่วนลงมานิดนึง นะครับก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี นะครับรหัส หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลยก็ได้อ่าเปิดฝาท้ายฝาท้ายนี่เดิมๆเลยนะครับดูซอกดูมุมนี่เดิมหมด ล้ออะไหล่อยู่ครบเครื่องมือแม่ลงแม่แรงอยู่หมดคือมันเดิมมากๆอ่ะผมบอกเลยคันนี้แม่งเดิมสุดๆอ่ะคือผมเปิดดู body แล้วผมงง นะครับคือมันมันเดิมมากอะนะครับแล้วก็อ่าพื้นที่สัมภาระก็พอสมควร นะครับก็ใส่ถุงก๊อฟได้สองใบอ่ะมันเป็น Baby Benz แต่ว่าพื้นที่พอสมควรเลยนะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไร เดินทางได้นะครับขนของได้ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน ห้องเครื่องนะครับของเจ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ สองพัน ซีซี สี่สูบเรียงนะครับผมอยากให้ดูความเดิมเนี่ยดูคานนะอุปกรณ์ทุกอย่างมันเดิมหมดเลยอ่ะคือผมไม่รู้จะพูดไงเพจเพิดอยู่ครบติ๊กเกอร์ครบเลขตัวถังคมกิฟดูภายในนี่เดิมหมดไม่มีผุนะแต่มันแห้งเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยก็ service มาแล้วเครื่องวิ่งดีวิ่งมาช่วงล่างแน่น service มาอย่างดี นะครับแล้วก็ ฝากระโปรงก็ใส่โช้คมาเรียบร้อย นะครับ อ่าแผ่นนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่มันเดิมสุดๆอ่ะคือมาดูแล้ว ถ้าใครชอบสายเดิมอ่ะแล้วผมบอกว่าถ้าคันนี้มาดูแล้วไม่โดนนะผมเอาหัวมากันเลย <laughs> คือไม่เดิมแห้งแบบ ผมไม่รู้จะพูดไงมันเนี่ยขอบฝากระโปรงนี่คือแบบมันเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับเดิมกิ๊บกิ๊บ สีเดิมซีดตามอายุ เครื่องดูแล service อย่างดีแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในต่อ ครับเข้ามาภายในนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี สองจุดศูนย์ UK Spec คันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรแตกหักเลยนะครับเบาะผ้ามาจากโรงงานไม่มีรอยขาดพลาสติกที่หุ้มบันไดเนี่ยยังอยู่เลยนะครับสองข้างเลยนะไม่ได้อยู่ข้างเดียวนะอยู่สองข้างเลยนะ พรมเดิมขอบยางสักหลาดต่างๆครบหมดซอกประตูเดิมหมด ภายในวิทยุเดิมผมบอกเลยว่าไม่รู้จะเดิมยังไงใครชอบสายเดิมและที่สำคัญนะ เลขไมล์นะครับไมล์แท้ๆนะแสนแปดพันแปดร้อยกว่าโลแค่นั้นเองน้อยมากนะครับสำหรับรถอายุสามสิบปีเนี่ยไมล์หนึ่งแสนแปดพันนะไม่ใช่แสนแปดหมื่นนะแสนแปดพันโลเท่านั้นเองนะครับ แอร์เย็น service มาเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะ ใช้ได้หมดนะครับเป็นเบาะเดินหน้าถอยหลังได้หมดนี่ เรียบร้อย ครบครบเบาะผ้าซันรูฟโรงงาน นะครับ ไฟพวกนี้ต่างๆใช้ได้หมดนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่าพร้อมใช้อ่ะ แล้วก็มันแห้งเดิมอ่ะผมก็ไม่แนะนำให้ไปเก็บสีนะสีไม่สวยแต่ไม่แนะนำนะเพราะว่ามัน สีเดิมโรงงานอ่ะหาที่ไหนมีอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี อ่ะผมบอกเลยแล้ว UK Spec ไมล์แสนเดียวอ่ะหาที่ไหนภายในเดิมหมดเบาะผ้าไม่มีขาด แผงประตูสวยกิ๊บหาที่ไหนได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปนั่งเบาะหลังกันต่อ เข้ามานั่งเบาะหลังนะครับก็เดิมหมดอ่ะนะครับผ้าเดิม นั่งสบายหนึ่งร้อยเจ็ดผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่งสบายนะครับมันอาจจะไม่ได้กว้างขวางเหมือน E Class หรือว่า S Class แต่ก็ ผมว่าเพียงพอนะสำหรับการใช้งานอ่ะผมว่า แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี เนี่ย ผมว่าแม่งขับดีอ่ะเป็นรถที่ขับดีถ้าคุณกำลังเล็งพวกรถญี่ปุ่นในราคาใกล้ๆกันเนี่ย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะซ่อมไม่แพง ขับดีสไตล์ยุโรปและที่สำคัญราคาไม่ตก อ่าเดี๋ยวเอาไปสรุปกัน ครับผมก็ Chun Select นะครับคันที่สิบ Mercedes-Benz หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี สองจุดศูนย์ UK Spec นะครับ Sunroof โรงงานภายในเบาะผ้านะครับ ที่สำคัญวันนี้นะผมบอกเลยลดราคาประมาณสัก สองสาม แสนบาทเนี่ยคุณลองคิดดีๆนะใช้กับรถญี่ปุ่นเทียบกันนะกับรถญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ขับดีกว่าเยอะ นะครับซ่อมก็ไม่ได้แพงอะไรระบบ mechanic เยอะๆไม่มีระบบไฟฟ้าให้มากุกจิกกวนใจเหมือนพวกรถยุโรปสมัยใหม่ ที่สำคัญขับโคตรดีเครื่องดีช่วงล่างแน่น ผมเห็นข้อเสียข้อเดียวสำหรับ Mercedes-Benz รุ่นพวกนี้คือคันเร่งมันแข็งนิดนึง อาจจะเมื่อย เมื่อยเท้าหน่อยนึง มันเป็นทุกรุ่น หนึ่งสองสี่ก็คันเร่งก็จะแข็งแข็งหน่อยนะครับ S Class หนึ่งสี่ศูนย์ก็คันเร่งก็จะแข็งแข็งหน่อยมันเป็นอารมณ์ของมันนะครับซึ่ง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรขับดี service ก็ไม่แพง ที่สำคัญนะวันนี้ผมบอกราคานะคันนี้นะครับแห้งๆเดิมๆล้อแม็กครบซันรูฟโรงงานภายในเบาะผ้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถที่ service มาพร้อมเครื่องแน่นปักช่วงล่างแน่นปัก service มาหมดแล้ว ได้ล้อ AMG นะครับ ล้อเนี่ยผมว่าสี่วงก็ต้องมีสัก สาม สามหมื่นน่ะต้องมี นะครับ ภายในผ้าไม่มีขาดนะครับแผงคอนโซลสวยๆไม่มีแตก ซันรูฟมาพร้อม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ด่วนเลยนะครับ รถสภาพสวยขนาดนี้แห้งขนาดนี้รีบมาดูกันนะสายแห้งสายเดิม ด่วนเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี คันนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์ เจอกันคันต่อไปครับ